ก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้ มาตกปลาช่อนนะครับ จะเป็น ปลาช่อนล่องสวนมะพร้าวนะครับ เป็นสวนมะพร้าวนะครับพอดี น้าเบิ้ลพามานะครับ แต่เป็น สวนมะพร้าวของคนรู้จักนะครับ ก็มันจะมีเป็นร่องๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะตีปลาช่อนกัน แต่ผมจะเล่นเป็นนี่ครับเหยื่อยางเท็กซัสนะ แต่ที่จริงมันเล่นได้หลายอย่างนะครับ กบยางนี่เล่นได้หมดเลยนะ เราเล่นเท็กซัสกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปเลย ไม่ใช่เป็น ปลาที่เขาปล่อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ก็คือมันจะมีร่องน้ำเป็นร่องธรรมชาติร่องหนึ่งครับ แล้วเขาก็จะมีร่องน้ำ ที่เอามา ใส่ต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้เป็นร่องน้ำธรรมชาตินะครับ หมายค่อนข้างสวยนะครับ มีตัวมั้งแหละ คอบนเหนเลยผม <laughs> คอบนเหนเลยครับ ไม่ต้องลงไปมาก เพราะเหยื่อเราไม่ลงอยู่แล้วนะครับ เพราะติดเหนนี่แหละ <laughs> เหนเต็มเลย <laughs> โอ้ติดอะไรเขาให้ แหนมันค่อนข้างหนาครับหนามาก มันก็จะมีสาหร่ายด้วยครับเนี่ย ไม่ใช่แหนอย่างเดียวนะครับ เป็นสาหร่ายด้วยนะ เนี่ย มันเป็นสาหร่ายด้วยนะครับ ครั้งเหยื่อเรานี่ ก็จะเกาะอยู่บนสาหร่ายนี่แหละ ไม่ลงไปหรอก มีตัวอะไรอยู่นะครับ ตีเท็กซัสไปพักหนึ่งครับมันก็ไม่กัดนะ เดี๋ยว ลองเปลี่ยนเป็นกบยางบ้างนะครับ อุ้ยปลาช่อนนะนี่โดดเห็นตัวเลยนะ เจียวช่อนนะโดดเห็นตัวเลย ลงตื้อนะครับเมื่อกี้ หนูจะกัดหรือเปล่านะครับ <laughs> อุ้ยกัดไม่อยู่ กัดนะเมื่อกี้ผมวัดไม่อยู่นะ กัดนะ วัดแล้วนะวัดไม่อยู่ เมื่อกี้คิดว่าอยู่นะ กัดบับเลย กัดไม่อยู่นะครับ เมื่อกี้มันตามมาเลยนะ ย้ำกันนะครับ โอ้เสียดายนะ ได้ผลงานเลยเนี่ยมีปลานะครับ เนี่ยมีปลาเลย กัดนะครับวัดแล้วนะวัดไม่อยู่ นี่ครับอยู่นะ นี่ครับอุ๊ย ได้แล้วนะ <laughs> นี่ครับดูแล้วก็สำเร็จแล้ว ปลาช่อน ตัวแค่นี้นะ ไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองปล่อยไปนะครับกัดกบยาง Jackzo นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยไปนะ ตัวมันเล็กนะครับ เนี่ยมันก็ ให้หาต่อได้นะครับมันยาวๆเหมือนกันเลย มีแหน่นะครับ ยาวๆถึงนู่นเลยนะ แต่ผมว่ารู้สึกมันจะกัดช่วงที่มันไม่ค่อยมีสาหร่ายนะครับที่มันจะเป็นเวิ้งๆอย่างนั้นนะครับผมว่าสังเกตนะ พวกตอนพวกสาหร่ายเยอะแหน่เยอะมันไม่ค่อยกัดนะครับ ปลาอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยกัดเยอะ เนี่ยครับอยู่อุ้ยหลุดนะครับโอ้เสียดาย หลุดอีกแล้ว กัดดีเลยนะครับช่วงเย็นๆนี้ เนี่ยเมื่อกี้ผมวัดอยู่นะครับ แต่หลุดนะ ตัวเมื่อกี้ก็ผมว่าไซส์มีนะครับเมซ่าเลย กัดทีเผลอนะครับ โอ้ เรียบร้อยอีกแล้ว ไม่รู้จะซ้ำเปล่านะครับ เนี่ยครับมันจะกัดช่วงแหว่งๆอย่างนี้นะครับ ไม่น่าซ้ำนะครับเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมันจะโดนเบ็ดแล้วนะ กัดอีกแล้วนะครับเห็นไหม โอ้ กัดไม่โดนนะเมื่อกี้ สาหร่ายมันเยอะนะ เนี่ยครับกัดอีกแล้ว ไม่อยู่ ตัวเล็กนะครับ กัดอีกแล้วนะ เสียดายนะครับ <laughs> กัดดีกัดไม่อยู่ นะมันจะกัดช่วงน้ำโล่งๆมาดีเลยนะครับ โอ้ยกัดไม่อยู่อีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่นะครับ นี่ครับได้มาอีกตัวหนึ่งนะ มันก็ ครับปลาช่อน กี้เห็นลุงเดินเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวไปให้ลุงนะครับ อ๋อกัดดีมากเลย เอาปลาช่อนไหมครับ ปลาช่อน เอาไม่ขายครับให้เอาไว้กิน เนี่ยตกได้ในนี้แหละ เนี่ยไซส์มันก็พอกินนะ นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เนาะได้มื้อหนึ่งเนาะ <laughs> ครับ เดี๋ยวถ้าได้อีกเดี๋ยวเอามาให้
ขอบคุณ
ครับ เงียบได้นะ เนี่ยก็ ได้มาอีกตัวนะครับนี่เป็นตัวที่3ของเรา ครับ ลุงครับ อ้าวลุงอีกตัวหนึ่ง
เอาไปให้ ที่อื่นมั้ง
ไม่เอาครับ เมื่อกี้ถามว่าเมื่อกี้เอาไว้ในไหนนะ
ฮะ ทำไปแล้ว
อีกตัวหนึ่ง นึกว่ายังไม่ได้ทำครับ เนี่ยตัวเท่าๆกันเลย
นั่นเอามีไอ้นั่นปลดด้วย
ครับ
เออเท่าๆเลย ขอบใจมาก
ครับพอละพอละ
ขอบใจมาก
ถามเขาแล้วเขาไม่มีใครเอาแล้วเลย
เรายังไม่หิวข้าวเหรอ
เดี๋ยวเขาทำไว้ให้เรา ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
โชคดีเลย
ก็เดี๋ยวพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็3แต้มนะครับ สำหรับกบยาง Jackzo นะครับผลงานจบยาง Jackzo ล้วนๆเลยนะ ที่จริงผมว่าถ้าตื้อๆอีกหน่อยมันก็น่าจะกัดนะครับแต่ พอละเดี๋ยวพอดีจะต้องเดินทางกลับนะครับ ก็โอเคนะพอละ หมายนี้ก็เป็นหมายนี้นะครับมันเป็นคลองที่เขาเอาน้ำเข้า สวนมะพร้าวนะครับ เราก็จะพอแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับนาๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ